มึง
ถ้าท่านเข้ามาผมก็จะฟันนะครับ
มึงคิดว่ากูเคยกลัวด้วยเหรอ ฮะ
เฮ้ย ทางตันเลยด้วย เดี๋ยวเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้มากับผมอีกแล้ว โยเดินตามป่าตามเขานะครับ วันนี้ผมก็จะไป ห้างนะครับ ห้างที่ พี่ที่น้องต้นมันไปทำไว้ แต่น้องต้นมันเคยพาผมขึ้นไปดูแล้วนะครับ รอบหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่าน PFC ทุกท่านดูนะครับ ก็น้องต้นมันบอกว่า <coughs> ให้ไปแบบว่าถ้าอยากไปเที่ยวก็ไปได้ ไปตาม ที่อยู่บนเขาโน่นนี่ครับ ตอนนี้ก็เดินมา แล้วนะเดินมาตั้งแต่4 โมงแล้ว ตอนนี้ก็เวลา จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ตอนเนี้ย ก็ ไม่รู้ว่าจะไปอีกไกลไหมก็ไกลนะครับ ต้องเดินไป นี่ผมก็มาคนเดียวนะ ผมก็เอาอาวุธมาด้วยนะครับ แล้วก็ พวกอาหารอะไรต่างๆมาด้วยนะ คือวันนี้ผมพร้อมมากอ่ะโคตรพร้อมเลยนะครับ วันนี้ ไม่ได้มาตัวเปล่าเลย ถ้ามาตัวเปล่านี่ผมนี่โคตรแย่เลยนะตอนเนี้ย คือผมก็ทำตามที่ท่าน PFC ทุกท่านแล้วนะครับ ว่าให้เอาอะไรมั่งไปคนเดียวมา2 คนตอนแรกผมก็จะมากับน้องต้นมันนะครับ แต่ น้องต้นมันไม่ว่างนะ คือเขาต้องอยู่กับพี่แดง นะครับ คือเขาก็ต้องอยู่กับพี่แดง ผมก็ไม่รู้ว่า กลัวพี่แดงด่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยว ไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ จะเป็นทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่า จะไปไกลอีกไหม <coughs> คือมาคนเดียวนะระแวงนะครับ คือ ระแวงอยู่นะ อะไร ที่มาคนเดียวเนี่ยผมก็ระแวงนะครับ เป็นคนขี้กลัวด้วยแต่ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรมากที่ ขึ้นเขา แล้ว ชอบบนเขาอะไรประมาณนี้แหละครับ ชอบเที่ยวป่า ชอบทำอะไรในป่าประมาณนี้ครับ คือชอบวิวด้วยนะ มันคือ วิวที่นี่อ่ะ มันได้บรรยากาศมาก คือผมก็ไม่ค่อยกล้า พูดเยอะนะ ผมก็กลัวนะครับ คือรอยสัตว์ป่าเยอะมาก มาคนเดียวก็ระแวงอยู่นะ ตอนแรกผมจะชวนลุงผมมาด้วยแล้ว แต่เขา ไม่ว่างนะครับ อะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นนกนะครับดิ้นๆนั่นนะ คือผมก็ระแวงนะ อะไรวะเสียงอะไร ตุ้มตุ้มตุ้มนะ คือเสียงอีกลูกเขาหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมจะไม่ทักดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตเอา มีดก่อนนะครับ รู้ว่าคืนนี้เราจะเจออะไรไหมแต่ผมมาดีนะครับ ไม่ได้มาลบหลู่อะไร เดี๋ยวผมก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทาง อีกนะครับ คือไม่รู้ว่า ผมก็ไม่ค่อยสบายเลยนะครับ แต่ก็ยังพกยาพารายาอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ คือป้องกันตัวเองไว้นะเพื่อ จะมีอะไรมา แบบว่า ทำให้เราไม่สบายใจ เดี๋ยวผมจะขอก็ได้พกมีดมานะ แต่ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผมก็ยังไม่ได้ไป ผมก็ยังไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็เอามีดมาแล้วผมจะขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ให้แบบว่าป้องกันผมหรือว่า ป้องกันแบบสิ่งอันตรายที่อยู่ในป่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไรมารบกวนผม เด็ดขาด ไม่ได้เสียงอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขอเจ้าที่เจ้าทาง ไม่รู้นะเสียงอะไร ผมขอเจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วนะครับ เสียงอะไรไม่รู้นะ ผมยังเดินขึ้นไปไม่ถึงครึ่งทาง อะไรไม่รู้นะ เหมือนไม่อยากให้ผมไปเลย นั่นนั่นนั่น ใครไม่รู้นะ
มึงคือใคร
เฮ้ย อะไรครับ เฮ้ย ผม
กูถามว่ามึงคือใคร
คือผมจะขึ้นไปแคมป์ครับ
มึงอย่ามั่ว
คือผมไปดีๆนะ
มึงใช่ไหม ที่มาทำลูกหลานกู
ผมยังไม่ได้ทำใครเลยครับ
มึง
คือผมยังไม่ได้ทำใครเลยนะ
มึงนั่นแหละ มึงอย่าต่อล้อต่อเถียงกับกู
คือผมก็มาดีๆนะครับ ขอถอยก่อนนะครับตอนนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ แล้วคุณคือใครครับ
มึงไม่ต้องยุ่ง
คือผมมาดีนะ
กูถามว่ามึงคือใคร ฮะ
คือผมก็มาดีๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มาร้ายนะ
ถามว่า
เหมือนไม่อยากให้ผมเข้าป่าเลย
ใคร
อย่าเข้ามานะครับ ถ้าคุณเข้ามา ถ้าท่านเข้ามาก็ เดี๋ยวก็เจอมีดผมนะครับ
มึงคิดว่ากูกลัวด้วยเหรอ มีดขี้หมานั่นน่ะทำอะไรกูไม่ได้หรอก
คือผมก็มาดีๆนะครับ เหมือนหัวเราะสะใจมากตอนเนี้ย
ไอเด็กน้อง มึงวางมีดนั้นเถอะ
ทำไมผมต้องวางอ่ะ ต่อเมื่อผมจะขึ้นไปแคมป์ผมก็มาดีๆผมก็ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วครับ แล้วทำไมท่านต้องมาทำ แบบว่าเหมือนไม่อยากให้ผมขึ้นไปอะครับ
มึงขึ้นไปไม่ได้หรอก
แล้วก็มาบอกว่าผมไปทำลูกหลานท่านได้ไงอ่ะผมต่อเมื่อผมอยู่แต่ในบ้านนะ
มึง คือมึง มึงจะไปไหน
คือผมก็จะไปดีๆ
ฮะ มึง
ถ้าท่านเข้ามาผมก็จะฟันนะครับ
มึงคิดว่ากูเคยกลัวด้วยเหรอ ฮะ
เฮ้ย ทางตันเลยด้วย เดี๋ยวเข้ามา ปล่อยกู เป็นใครเนี่ย
เฮ้ย
เอามีดกูมา
กูไม่เฮ้ยมึงไป
เอามีดกูมา
มึงไป มึงไป ไม่นั้นมึงตาย
เอามีดกูมา
มึง
ไปเอามีดกูมา ผมก็ตกไปละ คือท่านใครอะ
กูจะเป็นใครก็ได้ กูไม่ต้องรู้
นะครับ ขอเดินออกก่อน สบายมาก นะครับแฟนผมก็โดนข่วนมานะตอนนี้ ดูครับ เหมือนเรียบยาวมาก
กูบอกให้มึงไป
คือผมก็มาดีนะครับ
กูบอกให้มึงไป
ทำกันนะ
ไป
ผมไปก่อนนะครับ
ไป
ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
ไหนแล้ววะ
ผมก็กลัวนะครับ ผมก็ไม่แอบ
มึงออกมา
แต่ว่าในพุ่มไม้นะ ผมก็กลัวนะ
มึงออกมา ออกมา
แต่ว่า
ออกมา
คือเจ็บมากตอนนี้ เจ็บปวดทั้งตัวเลย ก็แย่ครับ
มึงอยู่ไหนมึงออกมา
ตอนนี้ผมก็
กูพูดดีๆกับมึงแล้ว เสียงมึงอยู่แถวนี้ มึงออกมามึงออกมาเล่นกว้างกับกู มา มึงออกมา เอา กูจะยืนรอตรงนี้ทั้งคืนทั้งวัน
มันเจ็บเลย
ว่ามึงจะออกมา
มันจะยืนรอทั้งคืนทั้งวันเลยนะ นี่ผมก็ระแวงครับ ไม่กล้าเปิดไฟเลยตอนนี้
มึงอยู่ไหน ฮะ กูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าให้มึงออกมา ในตัวมึงมีอะไรบ้าง เอาออกมาให้กูให้หมด
ใครไม่รู้นะครับ เจ็บมากตอนนี้ ร่างกายแย่มากเลย บีบคอผมแบบว่า
ถ้ามึงไม่ออก
หายใจไม่ออกเลยนะครับ
เดี๋ยวกูจะปล่อยผีปีศาจกู ให้ไปตามล่าตัวมึงให้เจอ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ คือมืดหมดแล้วอะตอนเนี้ย คือเสียงยังไม่หายเลยนะอยู่แถวนี้
มึงอยู่ได้อีกไม่นานหรอก
คือเสียงก็ได้หายไปแล้วนะ ขอส่องดูนะ คือผมแอบในพุ่มนะครับ คือผมแอบในพุ่มนะ จะเข้าไป นั่นไง ว่าผมต้องเอาคืนนะครับ
ปีศาจของไม้ข้าก็เข้ามาดิ มา
โอ้ย โอ้ยมึงคือใครมึงปล่อยกู ทำอะไรกูฮะ ไหนเอามาดูหน้าหน่อยดิ คือมันไม่ให้ดูหน้าเลยนะ มึงทำอะไรกู ฮะ เห็นกูเป็นคนธรรมดามึง ทำกูเหรอ เดี๋ยวผมจะฟันมันคืนนะครับ จะฟัน ยอมแล้ว ยอมแล้ว คืออยู่ดีก็นะครับผม ต้องรีบถอยนะครับ คือตอนนี้ รีบถอยไปบ้านเลย ขอรีบถอยก่อนนะครับ ขอออกก่อนนะครับ กลับบ้านก่อน ไม่ไหวแล้วตอนนี้ คือร่างกายแย่มาก <coughs> ครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วนะ คือ เดินมาไกลมาก โห คือมันไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่เหมือนไม่ใช่คน แล้วก็ไม่ใช่ผีด้วย สรุปมันเป็นใครไม่รู้นะครับ <coughs> แบบว่าใครคนปริศนาแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แต่ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องรีบออกก่อนนะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละครับ ครับ เดี๋ยว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะ โย่เดินตามป่าตามเขานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนนะครับ สวัสดีครับ